เย้ และแล้วเราก็มาถึงรถไฟไร้คนขับ คนค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ นี่นะคะ ผลงานของพวกเราทุกคน เย้อ่าโชว์
ไม่เห็นหมีไม่เป็นไรเห็นหน้าเราก็พอแล้ว
อ่าโชว์ ถูก เย้ เช็คอิน อีกกี่โมง ถ่ายอะไรดีนะ เดินออกมาแล้วนะคะ หลังจากอยู่ในเครื่องมาร่วมกี่ชั่วโมง ต่อไปด่านหินตรวจตมอุ้ย Here we are อัปเดตสถานการณ์ตอนนี้เราคือผ่านตมมาเรียบร้อยแหละ ก็คือเข้าตมทีเดียวสามคนเลยน่ารักมากๆ แล้วเขาก็ถามแค่ว่า โอเค ไปทำงานที่ไหนทำงานเท่าไหร่ เออแค่นี้เลยแล้วเขาก็โอเค ไปดูทริปเออ แล้วก็งงมากเขาให้หนูเล็กสแกนสองมือ ให้มาสแกนหนึ่งมือ แล้วไม่ให้หลุยสแกนมือเลยอ๋อแล้วเขาถามว่ามาทำอะไรก็เลยบอกว่า work and travel work แค่นั้นเลย เออใช่เสร็จแล้วก็ไปรับกระเป๋า แล้วตอนรับกระเป๋าคือพี่เขาใจดีมากคือมันหนักใช่ไหม แล้วหลุยก็แบบวิ่งเข้าไปชาร์จแล้วอุ้มไม่ทัน แล้วคนถัดมาเขาก็ช่วยอุ้มกระเป๋าลงมาให้ คือมิตรภาพที่น่ารักสุด
แล้วไปไหนอ่ะ
ๆ ไปไหนต่อ
เดี๋ยวหาให้
อ่า นี่นะคะ เรามาดูตารางอยู่ สี่สิบสอง สี่โต๊ะสี่ใช่ไหม โอเค thank you แล้วเราก็มา recheck กระเป๋ากัน ก็ง่ายมากๆ เพราะว่าลงมา terminal แปด แล้วก็ แล้วเขาก็จะมีที่ให้ recheck กระเป๋าเลย ก็บอ boarding pass ให้เขาดู แล้วเขาก็ติ๊ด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 นี่ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไป gate เพื่อต่อเที่ยวบินสุดท้ายของเรากัน นั่นก็คือเที่ยวบิน เจ เอฟ เค New York to Cleveland คนค่อนข้างน้อยเพราะว่าเนื่องจากเป็น flight เช้า ซึ่งมันดีฟินมาก ๆ เลยทุกคนกันที่เราแบบว่าไม่ต้องรอนาน แล้วก็ run ทุกอย่างอย่างรวดเร็วปลอดภัย เจอกันไปกันต่อ โอ้ ตอนนี้ยังรู้สึกไม่ตื่นเต้นอะไรมาก เพราะว่ายังไม่ได้ออกไปสัมผัสอากาศข้างนอกเลย โอ้ยปากซีดมากคุณนะ
May I have your attention, please? Attempts to give you any item.
เราจะได้ดูหนังที่นี่ไหมอยากดู Inside Out สอง
ดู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  ใช่ไหมหนูเล็กเราจะดูหนังกันที่นี่ที่แซนดัส
จริงด้วยเขามีโรงใช่ไหม
เจอแน่
Frequently cry up up and hooray
เขาโปรโมทดีมากเลยอะ
ห้องน้ำ เจ เอ ฟ เค ดีมาก แต่ไม่มีที่ฉีดตูดแล้ว นี่ทุกคนอย่าลืมเช็คนะคะ นี่คือแนะนำทุกคนว่ามีแอป ของสายการบินเลยดีที่สุด เพราะมันจะเตือนเวลาที่เปลี่ยน gate อย่างตอนนี้ เราก็ไปนั่งทำไมเรียกแต่บอสตันไม่เรียกเรา อ๋อ มันเปลี่ยน gate นิดนึงแต่ว่าได้ ใช่ แต่ว่าโชคดีที่พวกเราเอะใจทันนะคะ เปิดแอปทัน โอ้ เป็นแอป American Airlines แล้วก็แอปกาตาร์ของเรา ก็คือดีมาก กูดกูดเจอกันต่อ อู้แสงสวยมาก คือแดดแรงละ ได้สิ บอกลาการนั่งเครื่อง เจอกันเครื่องยนต์อีก สองเดือน เย็นเลย แต่ที่นิวยอร์กแล้วอะ ขอบคุณค่ะ เป๊ะมาก เก๋กูด very good เย่
ไม่เห็นหน้า
เห็นแล้วนี่
อืม
ดีเนาะเครื่องไม่ดีเลยเนาะ
บอกความรู้สึกหน่อยค่ะ
เครื่องเร็วเกินค่ะ เออมาถึงเร็วเกินวันวันก่อน
ถนนดอกไม้สวยมาก
ใครกินลูกอมไม่มี
ชี
วันก่อนเอา นี่มารับน้องนะ ดีเลยไปสามรอบ ขึ้นนี่มาถึงสนามบิน ตีสองครึ่งตอนกลางคืนอ่ะ โอ้ ซีเดอร์พอยต์ตีสามครึ่ง
โอ้โห นี่สวย
เวอร์เนาะ
ใช่ตอนแรกว่ามาถึงห้าทุ่มเที่ยงคืนเลื่อนไปสามรอบแล้ว
นี่แล้ว
จับกล้องแบบดิจิตอล
ถูกต้องอุ้ยสวยมาก เราอยู่กันที่ ว้าว ชอบกัน เอ๊ะ นี่
โหอยากย่ายเต็มเลยแม่
ฮะ ไม่เห็นเหรอ โอ้นั่นไง นั่นไงเจ๊
อันนั้นก็ของซีเดอร์พอยต์นะ
ซูมไม่ได้ด้วย
เนี่ยของซีเดอร์พอยต์หมดเลย
โดโดมเหรอคะ เอ้ย หอเหรอคะ
ของซีเดอร์พอยต์โรงแรมก็ซีเดอร์
อ๋อ โรงแรม
ซีเดอร์พอยต์
อ่า
เห็นไหมเนี่ยซีเดอร์พอยต์
เลยแล้วตอนนี้เราก็ถึงแล้ว เย้ ตอนนี้นะคะเขาให้เราไปเอารถเข็นก่อน a car
เอาครอ
ใช่ เราจะไปเช็คอินกันที่ Common Office over there แล้วบรรยากาศตอนนี้คือความรู้สึกอากาศร้อนแต่อากาศหนาวเอ้ย แดดร้อนแต่อากาศหนาวเพื่อความรู้สึกใหม่
ไปเอาเอาไปเอาคาร์ดก่อนแล้วก็
เฮ้เดี๋ยวค่อยมาเช็คอินไปกันค่ะไปยังไงอู้ผลประกอบการสองคันถ้วน เลิศ
นี่ค่ะ
อัปเดตสภาพด้วยความเป็นงงนะคะ ตอนแรกเขาบอกให้มาเช็คอิน เช็คอินบอกว่าให้ไปออฟฟิศก่อน ออฟฟิศปิดแล้วตอนนี้ ไม่รู้จะไงต่อ ไปเจอกัน We got a huge นั่นดิ
มันไปผ่านป้ายเขียว
Come on, my friend.
มานี่มานี่มานี่เรานำให้
เก่งมากมันเล็กไปเลย
โอ้ยอ้วน
ดูนี่นกตัวใหญ่ อ้าวหนูเล็กจะกินนกอีกแล้ว ทุกคนได้ยินใช่ไหมคะดิฉันไม่ได้ใส่ร้ายนะคะ เอาของเข้าหอกัน ที่บอกห้องตอนนี้มันเต็มมาก ก็เลยอาจจะแบบมาต้องอยู่คนเดียวก่อนสักพัก จะร้องนกใหญ่มากโอ้ยมีตู้กดขนมตรงนี้ด้วยแต่คือติดกิฟคือแบบ look kitty body มากพลังมาเวล สู้ๆเฮ้ย สู้ๆลงไปเอาอยู่ดี
คุณรักนะคะทุกคน เอาตังค์มาฝากเยอะๆนะ เก็บ experience